5:21 นาทีนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เริ่มมีหมอกปกคลุมนะครับสำหรับ พายุ เซินกานะครับ ครับมีหมอกนะครับ ขาวๆ ความหนาวปะทะกับฝนนะครับ บรรยากาศตอน 5:45 นะครับ อุณหภูมิ 19 องศานะครับตอนนี้ เดินทางมาพื้นที่ศรีสะเกษช่วงนี้ก็อย่าลืมเอาเสื้อหนาวติดมาด้วยนะครับ อากาศเย็นลงนะครับ ช่วงนี้ ครับบรรยากาศและก็อากาศ หลังพายุเข้านะครับวันนี้ ความชุ่มฉ่ำแล้วก็ความหนาวนะครับ เมื่อเช้าก็ได้บันทึกคลิป ช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ก่อน6 โมงเย็นนะครับ อย่างนี้ทั้งวันนะครับ อากาศที่ ศรีสะเกษนะครับ 19 องศา ฝนก็มาเป็นช่วงๆนะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะ มีแสงแดดหรือเปล่านะครับ เย็นมากนะครับ ครับหลังจากไปสำรวจสภาพอากาศที่นามานะครับ ก็มาดูมื้อเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แม่แกงอะไรไว้ โอ้แกงปูนานะครับ ใส่ปลาต่งนะครับ หรือว่าปลาแขนะครับ ที่ลงไว้ในหัวนาเมื่อวานนะครับ นี่ มาแกงใส่ดอกแคในสวนนี่ก็เมนูนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ หาเอง สดร้อนๆแบบอากาศเย็นๆในวันนี้นะครับ เมนูของเราเย็นนี้ เดี๋ยวไปดู เฟื่องฟ้าทำอะไร วันนี้หนาวทั้งวันนะครับ 19 องศาทั้งวันเลยตลอด โอ้เฟื่องฟ้าจะผัดขิง โอ้ผัดขิงใส่หมูนะครับ มื้อเย็นมื้อเย็นนู่นต้มอะไรนู่นน่ะ
ไปตั้งขิง
บุกครัวยายหมอนเลย ต้มน้ำขิง โอ้ นี่จะซดกินตอนเย็นนะครับ อากาศมันเย็นก็เลยต้องต้มน้ำขิงกินนะครับ ขิงหัวสดๆนี่แหละมาต้มนะครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นการอาหารแล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับ สำหรับวันพายุเข้านะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ